สวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี ก็ อยู่ในช่วงเก็บงานนะครับช่วงนี้ หลายๆคน อาจจะหว่านข้าวหว่านปลาหว่านน้ำอะไรกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย หลายๆทีมงานอาจจะได้ล้างรถจอดแล้ว ก็ ช่วงนี้ก็ เก็บงานกันไป คนละนิดคนละหน่อย แล้วแต่ใคร น้ำท่าก็ตกดี สเหลือเกิน บางคนก็ยังไม่ได้หวาน บางคนก็หวานแล้วเสร็จแล้ว วันนี้งานย้ายครับ นี่หน้างานเราก็อยู่ด้านหน้า ฟงฟงไฟไฟก็คงจะได้ถอดแล้วแหละหมด แล้ว ถ้าไม่ได้ถอดก็น่าจะได้ถอดแต่ตัวตรงกลางนี่แหละ เพราะมันไม่มั่นคงอะ ต้องเดินระบบใหม่เดินสายใหม่ ก็ คิดว่าจะเปลี่ยนหลังคาเดี๋ยวสั่งเดี๋ยวมีตังสั่งหลังคา จาก พี่โอมก่อน แท็กเตอร์โอมนะครับ จากเพจ รถไถสายใต้ ของพี่โอม ถามแกแล้วแหละ แต่ช่วงนี้ก็หาตังก่อน นี่หน้างานเราก็ถึงแล้วอยู่ด้านหน้า ทางลงก็แคบซะเหลือเกิน ติดมอไซค์อีกลงได้ไหมวะ ลงไม่ได้หรอกมอไซค์เดี๋ยวขอย้ายมอไซค์ก่อนนะแป๊บหนึ่ง ย้ายมอไซค์เสร็จแล้ว นี่นะครับหน้างานเรา แคบมากไม่รู้จะปลูกทำไมต้นยูคานานผมว่าแล้วเชียว เกาะลวดสลิง ขึ้นได้ไหมล่ะลูกพ่อ โอ้ เนาะ กำละแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตเอาลวดสลิงออกก่อน นี่ใครบอกว่ามันเก็บไม่เรียบร้อย โอ้ เดินหน้าเข้าดีกว่า ดูเหมือนจะเละๆหน่อยนะ ฝนตกดีซะเหลือเกิน อ่ะถึงแล้วครับเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็บายบาย